ครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับนะฮะที่ติดตามร้านขายเครื่องเสียงลุงโลดหรือเด่นบางบ่อนะจ๊ะถามว่าวันนี้มีอะไรมาเสนอนะครับวันนี้มีปาก SA นะครับยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับโครงเหล็กนะครับหนึ่งปากสี่ยูนิตนะครับเป็นปากเหล็กนะครับเสียงดังฟังชัดนะฮะยี่ห้อนี้ไม่ผิดหวังเลยนะครับนะในประเทศไทยก็ใช้เยอะแล้วชิ่งอ่าและที่ยิ่งใช้เยอะกว่านะครับก็คือน่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับอ่า เห็นเขาว่านะครับสั่งซื้อกันแบบยี่ห้อ SA นะซื้อกันทีแบบเป็นสิบปากยี่สิบปากเลยนะครับเอาไว้แข่งขันกันกันประชันนะครับเขาว่าเสียงมันค่อนข้าง ดังคมชัดพุ่งไกลนะครับอ่าก็วันนี้มีมาเสนอแล้วกันนะถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องกราบขอประทานอภัยในทางข้อมูลแล้วกันนะครับ นะแต่ก็นะครับอยากมีอะไรมาแนะนำมาเสนอนะครับให้ท่านที่ชอบทางด้านเครื่องเสียงฟังนะครับ นะฮะแล้วก็มาดูยูนิตกันเลยนะครับหรือว่าตูดนะครับเขาใส่เป็นอะไรบ้างนะครับ อ่าก็จะเป็นแม่เหล็กสองก้อน นะครับแม่เหล็กสองก้อนอย่างนี้เลยนะครับ ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะฮะ ใส่ทั้งหมดนะครับสี่ตัว